ขึ้นชิงช้าสวรรค์ครั้งแรกในชีวิตของคำม่อนนะฮะ ได้มาแล้วสองใบ
เดี๋ยวหมดเวลา
ไปจะเป็นยังไงไปดูครับ ความความรู้สึกเป็นยังไงครับธนชา
เออเริ่มไม่กลัวนะครับวนไปมาเริ่มจะปวดหัวแล้วเนี่ย
<laughs> เป็นไงนะ
เริ่มจะปวดหัวแล้วครับ
เริ่มจะวินแล้ว <laughs> หันมาทางนี้สิ <laughs> จะวินยัง น่าจะหากแตก
และเพิ่งกินมาด้วยนะครับ เพิ่งกินมาด้วย
ทำไมพ่อวินวินวะ
<laughs>
เหมือนจะหากแตกเลย
ไม่ใช่ลงไปห้างแตกเนาะ มันก็เริ่มเหมือนกันแล้วเนี่ย เพิ่งกินมาซะด้วย
อืม แนะนำท่านผู้ชมหน่อย
เออถ้ากินถ้าถ้าเพิ่งกินมาแนะนำอย่าเพิ่งขึ้นนะครับเริ่มแล้วครับ เริ่มจะออกอาการแล้ว
แล้วจะออกอาการละ ไป
วินเหรอ นิ่งๆก่อน
เกือบอ้วก เป็นยังไง
วินมากเลย
ครั้งแรก